เรื่องที่ 1 การรวบรวมเรียบเรียงสารสนเทศเป็นเอกสารวิชาการ สารสนเทศที่นำมาเรียบเรียง คือสารสนเทศที่ได้จากการประเมิน วิเคราะห์ และสังเคราะห์มาแล้ว การนำเสนอสารสนเทศทำได้หลายรูปแบบ 1. บทความวิชาการ ผลงานที่เกิดจากการศึกษาค้นคว้า ทดลอง จนเกิดองค์ความรู้แล้วนำไปตีเป็นบทความ เป็นวารสารทางวิชาการ หรือวารสารวิจัย องค์ประกอบของบทความวิชาการประกอบด้วย 1. ส่วนที่เป็นบทความ ชื่อผู้เขียน พร้อมด้วยข้อความที่เกี่ยวกับผู้เขียน 2. ส่วนที่เป็นบทคัดย่อ หรือสาระพอสังเขป 3. ส่วนที่เป็นเนื้อหา และ 4. ส่วนที่เป็นเอกสารอ้างอิง บรรณานุกรม ส่วนต่อไปเป็นส่วนของรายงาน รายงานหมายถึง สิ่งพิมพ์ที่เรียบเรียงขึ้นจากสารสนเทศที่ได้จากการศึกษาค้นคว้า ทดลอง สังเกตการณ์ การสัมภาษณ์ และการนำสารสนเทศดังกล่าว มาประเมิน วิเคราะห์ สังเคราะห์ แล้วเรียบเรียงขึ้น เพื่อประกอบการศึกษาค้นคว้าสำหรับวิชาใดวิชาหนึ่ง ในกรณีที่รายงานนั้นมีการศึกษา 1 ภาคเรียนการศึกษาขึ้นไป การทำข้อมูลให้เป็นสารสนเทศที่จะเป็นประโยชน์ต่อการใช้งาน จำเป็นต้องอาศัยเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการดำเนินงาน เริ่มตั้งแต่กระบวนการรวบรวมข้อมูล การตรวจสอบข้อมูล และการดำเนินการประมวลผลข้อมูลให้กลายเป็นสารสนเทศ และการดูแลระบบสารสนเทศนั้นมีกระบวน 3 กระบวนการดังนี้ 1. การรวบรวมและตรวจสอบข้อมูล 2. การประมวลผลข้อมูล 3. การดูแลรักษาข้อมูล ต่อไปเป็นการจัดการข้อมูลด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ขั้นตอนการประมวลผลข้อมูลด้วยเครื่องอิเล็กทรอนิกส์แบ่งได้ 3 วิธีดังนี้ 1. ขั้นการเตรียมข้อมูล เป็นการจัดเตรียมข้อมูลที่รวบรวมมาแล้วให้อยู่ในลักษณะที่สะดวกต่อการประมวลผล 2. ขั้นตอนการประมวลผล คือการนำเอาโปรแกรมที่เขียนขึ้นมาประมวลผล ซึ่งโปรแกรมเมอร์เป็นผู้เขียนเครื่องคอมพิวเตอร์ จะทำการประมวลผลจนกระทั่งได้ผลลัพธ์ออกมา และยังคงเก็บไว้ในเครื่อง ขั้นตอนต่างๆ 3. ขั้นตอนการแสดงผลลัพธ์ เป็นงานที่ได้หลังจากการผ่านกระบวนการมาแล้ว ขั้นตอนในการแปลงผลลัพธ์ที่เก็บอยู่ในเครื่องให้ออกมาอยู่ในรูปแบบสามารถเข้าใจได้ง่าย ได้แก่ การนำเสนอในรูปแบบรายงาน รายงานบัญชี รายงานทางสถิติ รายงานการวิเคราะห์ต่างๆ หรืออาจแสดงด้วยกราฟ เช่น แผนภูมิ หรือรูปภาพที่สรุปขั้นตอนการประมวลผลด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์